ณ วัดพุทธเคปทาวน์ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ได้จัดคลาสสมาธิชาวท้องถิ่น ประจำเดือนมกราคม จำนวน 2 ครั้ง โดยครั้งแรกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 19 มกราคม และครั้งที่ 2 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมทั้ง 2 คลาส โดยมีความตั้งใจมาร่วมฟังธรรมและนั่งสมาธิ โดยมีพระธนพล โชติญาโณ และพระรัฐศาสตร์ ชยนันโท เป็นพระอาจารย์นำจัดกิจกรรม ซึ่งพระอาจารย์ได้เทศสอนเรื่องความสะอาด และความเป็นระเบียบกับสมาธิว่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างไร และผู้ปฏิบัติสะอาดระเบียบจะได้รับผลเช่นไรบ้าง รวมไปถึงการปฏิบัติสะอาดและระเบียบส่งผลต่อการทำสมาธิอย่างไร ทั้งนี้พระอาจารย์ยังได้แนะนำวิธีการนั่งสมาธิตามหลักสี่สอ มีสติ สบาย สม่ำเสมอ สังเกต อันเป็นหลักเบื้องต้นของการทำสมาธิอย่างถูกหลักวิชา ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมคลาสสมาธิส่วนใหญ่ มีความชื่นชมการนั่งสมาธิมาก เพราะนั่งแล้วรู้สึกผ่อนคลาย มีความสงบเกิดขึ้นจากภายใน ซึ่งไม่เคยสัมผัสได้มาก่อน สำหรับวัดพุทธเคปทาวน์ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ได้จัดคลาสสมาธิชาวท้องถิ่น เป็นประจำทุกเดือน รวมระยะเวลากว่า 3 ปี ซึ่งมีชาวท้องถิ่น เข้าร่วมคลาสสมาธิเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวม 1,880 คน โดยทางวัดพุทธเคปทาวน์มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ก้าวไกลสู่ใจชาวท้องถิ่นในสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ให้ได้มาค้นพบความสุขที่แท้จริงค่ะ